สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabby Tella กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในซีรีส์เรื่องเจ้าสาวสนองแค้น และแอดก็จะมาสปอยต่อใน EP ที่ 15-16 เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ จากความเดิมตอนที่แล้ว ที่แม่สามีเริ่มระแคะระคายในตัวของอันเฉิง เธอจึงเริ่มเข้ามาควบคุมกิจการของตระกูลมู่อีกครั้ง หลายวันมานี้ แม่สามีมีอาการเครียดจากหลายเรื่องที่เกิดขึ้น นางเอกจึงต้มน้ำแกงบำรุงมาให้ แม่สามีบอกนางเอกว่าตนไม่เป็นไร แค่รู้สึกอ่อนเพลียเท่านั้น นางเอกได้กลิ่นแปลกๆภายในห้อง เธอจึงเอาเครื่องหอมที่ถูกจุดมาดมดู ปรากฏว่าสมุนไพรที่อยู่ในเครื่องหอม หากสูดดมนานวันเข้า จะทำให้หน้าซีดมีอาการซึมขั้นรุนแรง และความจำเสื่อมถอยได้ อาจถึงขั้นสมองเสื่อม แม่สามีตกใจมากปาเครื่องหอมทิ้ง สาวใช้ที่ตกใจกลัวเหมือนกันจึงเสนอว่า ควรนำตัวเจ้าของร้านเครื่องหอมมาสอบ แต่แม่สามีบอกว่าไม่ต้อง ในที่สุดอันเฉิงก็เริ่มลงมือกับเธอแล้ว แม่สามีใช้ให้นำตัวอันเฉิงไปขังไว้ ไม่ว่าใครก็ห้ามปล่อยเขาออกมาเด็ดขาด หลังจากที่รู้เรื่อง อันเฉิงโกรธมากที่แม่คิดจะขังเขาไว้ตลอดชีวิต เขาทำลายข้าวของภายในห้อง พยายามพังประตูออกมา นอกจากนี้แม่ยังให้อันเฉิงสูดดมเครื่องหอมที่มีฤทธิ์ทำให้เขาสลบและส่งผลถึงสติปัญญา โดยมีสาวใช้เป็นคนจัดการให้ นางเอกคิดว่าแม่สามียังใจอ่อนกับอันเฉิงเกินไป และคงไม่คิดว่าอันเฉิงจะเป็นคนฆ่าอันเหอ ดังนั้นเธอจะทำให้แม่สามีได้เห็นเต็มตาถึงตัวตนที่แท้จริงของอันเฉิง ดึกของคืนนี้ นางเอกได้มาหาอันเฉิง เธอตะโกนเรียกเขาผ่านประตูห้อง อันเฉิงได้ยินเสียงนางเอกจึงฟื้นคืนสติขึ้นมา เขาถามนางเอกว่า เธอจะมาช่วยเขาใช่ไหม นางเอกตอบว่าไม่ ในตอนนี้ไม่ว่าใครก็ช่วยเขาไม่ได้ เขาต้องทำให้แม่สามีรู้สึกว่า เขาสำนึกผิดจริงๆ ถึงจะมีโอกาสออกมาได้ วันต่อมาสาวใช้ของแม่สามีมาแจ้งแม่สามีด้วยอาการตื่นตกใจว่า อันเฉิงคิดสั้นฆ่าตัวตาย แม่สามีรีบไปดูอาการอันเฉิง เขาใช้เศษแก้วกรีดแขนตัวเองแซงกล่าวขอโทษแม่ทั้งน้ำตาว่าเขาขอโทษ เขาลองมาคิดดูแล้ว ถึงเรื่องบ้าบอที่ตัวเองได้ทำลงไป มันเป็นเรื่องที่ผิดมหันต์จริงๆ จากนี้เขาจะเชื่อฟังแม่ แม่จึงยอมให้อภัยอันเฉิง กอดเขาไว้ทั้งน้ำตา หลังถูกปล่อยตัว สาวใช้ต้มยาช่วยทำแผลให้อันเฉิง ซ้ำยังแฉนางเอกว่านางเอกเป็นคนเปิดเผยเรื่องเครื่องหอม อันเฉิงบอกว่านางเอกคงไม่ได้ตั้งใจ ครั้งนี้ที่เขารอดมาได้ก็เป็นเพราะเธอ สาวใช้ต้มยาคาดไม่ถึงว่าอันเฉิงจะเชื่อใจนางเอกมากขนาดนี้ อันเฉิงเริ่มวางแผนกำจัดแม่อีกครั้ง วันต่อมาเขาได้นัดเจอกับพ่อค้าหลายคน เพื่อสร้างพันธมิตรอย่างลับๆ จากนั้นก็กลับมาทานข้าวที่บ้านแซงทำตัวดีต่อหน้าแม่ สาวใช้ต้มยาก็ได้ทำซุปเห็ดหูหนูมาให้ทุกคนลองชิม นางเอกกลับรู้สึกว่ารสชาติมันแปลกๆ อันเฉิงกับสาวใช้ต้มยาเริ่มลงมืออีกแล้วสินะ หลังทุกคนทานซุปเห็ดหูหนูเข้าไป และพากันกลับห้องพัก ก็เริ่มสลบไปทีละคน เว้นแต่นางเอกที่รู้ตัวทัน แม่สามีถูกอันเฉิงจับมัด เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาถามด้วยความตกใจว่าเขาคิดจะทำอะไร จะฆ่าเธอหรอ อันเฉิงตอบว่าไม่ แต่เขาจะให้แม่ได้เห็นกับตาตัวเอง ถึงช่วงเวลาที่เขารับช่วงต่อตระกูลมู่ และทำให้ตระกูลรุ่งเรืองขึ้นได้ยังไง แม่ด่าอันเฉิงว่าเขามันเดรัจฉาน เธอไม่ควรปล่อยเขาตั้งแต่แรก ขณะเดียวกันนางเอกนั้น เธอนึกสงสัยว่าในเห็ดหูหนูต้องมียาสลบแน่ๆ เธอถามสาวใช้ของพี่สาวว่า หลังพี่สาวทานเห็ดหูหนูเข้าไปมีอาการยังไงบ้าง สาวใช้ตอบว่า พอถึงห้องก็สลบจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ตื่น นางเอกจึงมั่นใจว่า ในซุปเห็ดหูหนูต้องมียาสลบอยู่จริงๆ เธอได้มอบยาให้สาวใช้นำไปให้พี่สาวดมเพื่อปลุกให้ตื่น คืนนี้คงมีละครฉากใหญ่ให้เธอได้ดู จะให้พี่สาวพลาดไม่ได้ แม่ด่ากราดอันเฉิงแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไร กลับสะใจที่แม่ต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ จากนั้นได้เค้นถามหากุญแจตู้นิรภัยกับตราประทับประจำตระกูลว่าอยู่ที่ไหน แม่หัวเราะออกมาเสียงดัง บอกว่าเธอนำมันไปซ่อนแล้ว อันเฉิงไม่มีวันหามันเจอ ด้านนางเอกเธอได้ใช้ยาดมปลุกสาวใช้ประจำตัวแม่สามีให้ตื่น พร้อมบอกสาวใช้คนนั้นให้เงียบไว้อย่าส่งเสียง เพราะอาจทำให้แม่สามีได้รับอันตรายได้ อีกทั้งได้มอบยาให้สาวใช้นำไปปลุกคนอื่นๆในเรือนให้ตื่น สาวใช้คนนั้นเริ่มปลุกบ่าวรับใช้ทีละคน อันเฉิงพยายามเค้นแม่ให้บอกความลับที่เก็บกุญแจนิรภัย เมื่อไม่ได้ผลจึงขู่ว่าจะกรอกยาที่ทำให้อวัยวะภายในถูกแผดเผา แต่ในระหว่างนั้นเขาได้ยินเสียงคนตะโกนว่า ห้องของอันเหอถูกไฟไหม้ อันเฉิงกังวลว่าเงินที่เขาซ่อนไว้จะได้รับความเสียหาย เขารีบวิ่งไปดูและเอาหีบออกมาจากห้องของอันเหอ ทุกคนในเรือนต่างวิ่งมาที่ห้องอันเหอ เห็นหีบที่อันเฉิงถืออยู่ ล้วนจำได้ว่าเป็นหีบใบเดียวกันกับที่ไถ่ตัวอันเหอ แม่สามีที่ถูกช่วยไว้ มั่นใจได้ทันทีว่าอันเฉิงฆ่าอันเหออย่างแน่นอน อันเฉิงปฏิเสธว่าตนไม่ได้ทำ แม่เลยบอกว่า เปิดหีบดูก็รู้ว่าใช่อันเดียวกันหรือไม่ บ่าวรับใช้วิ่งไปจับตัวอันเฉิงไว้ และแย่งหีบมาเปิด เงินข้างในส่วนหนึ่งมีตราประทับของตระกูลเย่ ทุกคนตกใจกันมาก เพราะเป็นค่าไถ่ตัวอันเหอจริงๆ สาวใช้ต้มยาแอบดูอยู่ด้วยความตื่นกลัว แม่ตบหน้าอันเฉิงฉาดใหญ่ นางเอกยืนดูยิ้มกลุ้มกลิ่มด้วยความสะใจ อันเฉิงเข้าไปจับขาแม่ไว้แล้วบอกว่าตนไม่ได้ทำ เงินนี่เขาแอบขโมยมาจากสถานที่มอบค่าไถ่เท่านั้น แม่ไม่เชื่อโกรธจนเลือดขึ้นหน้า สั่งบ่าวรับใช้ส่งตัวอันเฉิงให้ตำรวจ อันเฉิงพยายามดิ้นรนขัดขืนบอกว่าตนไม่ได้ทำ นางเอกกล่าวกับตัวเองในใจว่า เธอได้แก้แค้นให้อันเหอได้สำเร็จแล้ว แม่สามีโมโหจนกระอักเลือด นางเอกเฝ้าไข้อยู่ข้างเตียงไม่ห่างไปไหน เมื่อฟื้นแม่สามีกล่าวว่า เธออุตส่าห์รักษากิจการวงตระกูลให้รุ่งเรือง แต่ดูเหมือนตอนนี้จะทำไม่ได้แล้ว แม่สามียกมือที่อ่อนแรงขึ้นมากุมหน้านางเอกไว้ พร้อมฝากให้นางเอกดูแลตระกูลมู่แทนเธอ จากนั้นแม่สามีก็สิ้นใจลงต่อหน้านางเอก นางเอกร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 15-16 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า